เราจะไม่หยุดไลฟ์จนกว่าจะสองล้านไลค์
เฮ้ย
อ่ะมึงมาไล่เลย
ขอขออนุญาตกลับบ้านก่อนนะคะ
มาเลยมาเลย
ขออนุญาตกลับบ้านก่อนนะคะ
เออ
มีคนบอกว่ามือไวมาก
ไม่จริงๆตอนนี้ไวมากทั้งจอยทั้งจอยเข้าห้องทั้งอะไรอ่านไม่ทันจริงๆอะถ้าตกหล่นอันไหนไปขอโทษด้วยนะฮะ
เมื่อกี้มีคนหนึ่งพิมพ์มาว่าสวัสดีค่ะฉันเป็นแฟนคลับชาวไทย
อืม
ได้โปรดมาเที่ยว
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยเราโชคดีอ่ะที่เรามีแฟนคลับชาวไทยด้วย
ตื่นเต้นมาก
I'm from Indonesia
อุ้ยนี่พวกเราเวอร์เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เอ้ยทุเรียน
ไม่ใช่ไอ้บ้า
ทุเรียนด้วยเมื่อกี้
ไม่เดี๋ยวเราตกใจอันเดียวกันว่าผมตกใจไอ้ทะเล
จริง
ไอทะเลมัน
ข้างล่าง
ๆอ๋อตกใจทุเรียน
ไอ้นี่มาทุเรียน
อันนั้นอะไรอะโรตีเหรอหรือพิซซ่า คุณหวานหวานเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนขอจิบน้ำมันจะไม่ไหวแล้ว
เออขอขอน้ำขอน้ำให้ก้าวหน่อย
ก็คือตอนเนี้ยพี่ก้าวพี่อัพอะครองเอเชียนะ
เออ
ยังไง
มีทุกประเทศเลย
อ่า
เอ้ยไปถึงแบบแบบอเมริกาใต้อะไรเออใดๆด้วย
ไปถึงอเมริกาใต้นี่คือเก๋
ขอบคุณมาก
อ้าวไม่ทัน
เวเนซุเอลา
โหเวเนซุเอลาเลิศ
เวเนซุเอลา อะไรเลิศอะไรเลิศ
อย่าถามพี่การอย่าถามพี่การ ถามถามพี่อาร์ดีกว่า
อะไรครับตอบอะไรวะ
อ่ะ
อ่าคือไหนๆวันนี้ก้าวก็มาอยู่กับเราตรงนี้แล้วนั้น เราจะให้ก้าวอะไรอ๋อให้กูเหรอ อ๋อ เขาได้แล้วไงกูก็ว่ามันไม่เป็นห่วงกูหรอก เออถ่ายกันเอง
อ๋อเออ
เฮ้ยแล้วถ้า
ถามพี่ก้าวอะไรอ่ะอ่านไม่ทัน
แล้ว ฮะ
เปล่าเปล่าเปล่าอ่านจะอ่านคอมเมนต์จริง
หุยมีคนบอกว่ากินน้ำขวดเดียวกันด้วยเหรอ ใช่ ใช่
ไม่ไม่ไม่รังเกียจนะ แต่ของพี่อาร์ตไม่ไม่เอา
อ่ะ ทราบค่ะ ทราบค่ะ
อ่ะอย่างนี้
หรือว่าเมื่อกี้ขวดพี่อาร์ตคุณยื่น
เฮ้ยสร้อยเพชร
เออ
มาให้ผม
เฮ้ยสร้อยเพชรสร้อยเพชร
เฮ้ยมีผมก็มีสร้อย
ไอ้ไหน เอ้ย ไหนไหนพี่ก้าวมาแล้ว
พูดเป็นภาษาโปแลนด์ว่าฉันรักคุณโคแชม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยที่ชาร์จที่ชาร์จที่ชาร์จ
ที่ชาขอที่ชาหน่อย
ที่ชาร์จที่ชาร์จที่ชาร์จ
เฮ้ยจะล้านไลค์แล้ว
เฮ้ย
อีกนิดเดียวนี่นี่ทุกคนทุกคนเราจะบอกว่าไหนๆก้าวมาแล้วนะเดี๋ยวเราจะให้เขาสองคนถ่ายรูปกันดีไหม
ใช่
เออไหนๆเรามีกล้องโพลารอยด์อยู่แล้วให้เขาถ่ายรูปกันเองดีกว่าไหม
อันนี้อันนี้ถามผมว่า
ฮะ
ครับ
ไม่ไม่ไม่ถามแกจ้า
ไม่ ไม่ได้ถาม
ถามทุกทุกคนจ้า
อ่ะ
ทุกคนนั้นอาจจะสั่นนิดนึงนะจ๊ะขอเสียบแป๊บนึงนะจ๊ะ อุ๊ย
อ่าโอเค
อ๋อ
โอเค
Love you from Kenya อุ๊ยเสียงหายไปเลย
เออใช่เมื่อกี้เราตะโกนกันแบบ
เสียงหายไปเลยอ่ะ
เต็มที่
ทุกคนทุกคนอยากอยากให้พี่ก้าวกับพี่อัพถ่ายรูปยังไงกันบอกมาหน่อยเร็วบอกมาหน่อยหน่อย
เฮ้ย เราเราเคยถ่ายโพลารอยด์
พี่เคขอจับผมนิดนึง
เราเคยไลฟ์ถ่ายโพลารอยด์ปะ
อะไรนะ
เราเคยไลฟ์ถ่ายโพลารอยด์กันปะ
ไม่แน่ใจคุณ ดูไลฟ์แบบ
ไอ้ คุณอย่ามองไม่แน่ใจดิ
เหงื่อแตกเหรอ
ไม่เขินเหมือนกันนะเนี่ย
ไงทำอะไร
อ่ะ ถ่ายให้หนึ่งรูปก่อน
เป็นตัวอย่างเหรอ
เป็นตัวอย่าง คุณไกลห่างไกล
เออไม่ซึมเลยอ่ะไม่ซึมเข้ากันและกันเลยอ่ะ
มันเฟรมมันมันแคบ
ขนาดไหน
มันแคบมาก
แต่แต่ตอนนี้พี่การบังแสงค่ะ
อ๋อ
พี่การบังแสงค่ะ
เฟรมแคบมากเฟรมแบบ
ไม่มีช่องว่างตรงนี้ห้ามมีช่องว่างตรงนี้
เฟรมแคบกว่านี้อีกเออ มองกล้องฮะมองกล้องนี้ไม่ต้องมองกล้องกล้องไลฟ์
ถ่ายแล้วรูปนี้จะเอาไปทำอะไรล่ะคะ
หนึ่งสอง
ทุกคนทุกคนเดี๋ยวรูปที่ถ่ายเนี่ยเดี๋ยวเราจะแจกด้วยนะทุกคนบอกหน่อยแจกด้วยแจกด้วยบอกหน่อยว่าอยากให้เขาสองคนทำอะไรกันเฮ้ยไม่ไม่ได้ไม่ได้หมายถึงว่าอยากอยากให้เขาสองคนถ่ายรูปอะไรยังไง
ซึ่งหลังจากนี้เราจะให้เขาถ่ายกันเองอ่ะไปถ่ายกันเองครับ
นี่ไงเขาบอกซบซบ
รูปหัว
รูปหัว
หัวเข็มขัดหรือเปล่านะ
ถ่ายกันเองมันมองไม่เห็นเลยดิ
มีมีมี
อ๋อเจอแล้ว
มองมองตรงนี้ มันมี
มันต้องเผื่อเฟรมไหมอันนี้มันต้องเผื่อเฟรมไหม
มันมองนี้ปะมันมองนี้ปะ
ลองไปก่อนลองไปก่อน
พอดี
ลองดูก่อนเดี๋ยวลองดูอันหนึ่ง
ลองลองลองดู
จิ้มแก้มหน่อยจิ้มแก้ม
พี่การจะอุ้ย
อ่ะกดสี่ซะ
กดซิ จิ้มอยู่นั่นไม่กดสักที
ก็หาแก้มอยู่
คือตอนเนี้ย คือตอนเนี้ยจิ้ม คือตอนเนี้ยจิ้มไปถึงฟันกรามแล้วมันยังไม่กดตายซะดี
หนึ่งล้านไลค์นะครับ
มาจากคุณแก้มแก้วสองแสน
มาจากนักติงสองแสน ไอพี่แชมป์นิ้วล็อกเลยอะ นวดนิ้วเลย
พี่แชมป์เป็นอะไรอ่ะ
รูปหัวรูปหัวรูปหัวเร็วเร็ว
ลองเช็คแสงดูก่อน
อ่าอ่าอ่า
ได้ได้
อ่ะ มึงจะเข้าไปไกลไกลทำไมอ่ะ
ก็พี่บอกให้ปิดช่องไม่ใช่เหรอ
อยู่ตรงนี้ตรงนี้ อ่า ตรงนี้อ่า
คือรูปรูปที่เขาสองคนกำลังถ่ายกันอยู่นี้นะครับเดี๋ยวเราจะให้ทุกคนที่ร่วมสนุกในแคมเปญของ
เต้นกันครับ UpToYou
ก็แฮชแท็กกันมาเหมือนเดิมคือเราจะมีรูปจะมีรูปของคุณอัพด้วยใช่ไหมแล้วก็มีรูปของเขาทั้งคู่ด้วย
ครับผม
แล้วเท่ากับเท่ากับว่าเดี๋ยวเราแจกอันนั้นห้ารางวัลแล้วก็อันนี้อีกห้ารางวัลเออ
นี่แอบให้ดู
เยอะๆนะครับ
ดูเร็ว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  ก็คือ
เล่นเยอะๆแฮชแท็กเต้นกันครับ UpToYou นะฮะ
เดี๋ยวมีรูป พี่อัพรูปหัวพี่ก้าวแจก
ฮะรูปเลยรูปเลยรูปเลยเดี๋ยวนี้รูปเลย
เดี๋ยวต้องมองตรงนั้น
เฮ้ยเฮ้ย
คุณก็มือไวเดี๋ยวก่อน
ไม่เป็นไรฟิล์มฟิล์มมันมีล้านอันเราถ่ายใหม่ได้เรื่อย
คุณก็มือไวเพราะว่ามือไวใจเร็ว
ๆเออ
น่าจะหมดปะ
ไม่รู้
นี่ไงศูนย์
อ๋อโอเค
โอ้โหนี่ช่างกล้องมืออาชีพฟังแค่เสียงก็รู้
ก็รู้เลยว่าเปล่ามันจำได้มันนับ
มันหมด
มันนับมันนับ
ช่างภาพ
ไม่ได้รับซ่อมกล้องค่ะโทษที
ช่างภาพช่างภาพ
มีคนบอกว่าต้องการให้พี่อัพลูบหัวพี่ก้าวแล้วพี่ก้าวจิ้มแก้มพี่อัพอีกทีหนึ่งมือมันจะพันละวันกันเกินไปไหมอะไหนลองดูดิลองดูดิ
ยังไงนะ
อย่างนี้
พี่อาร์ตจิ้มแก้วจิ้มแก้มโอ๊ย
พี่อัพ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 ลูบหัวพี่ก้าวแล้วพี่ก้าวจิ้มแก้มพี่อัพอ่ะแต่ไม่มีใครถ่ายอยู่อะตอนเนี้ย
ไปเปลี่ยนฟิล์มแป๊บ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ซ้อมก่อน
ซ้อมก่อนซ้อมอันดับหนึ่ง
เกินปุยมุย
สลับกันจิ้มแก้มครับ
นี่มีคน hello hello เก้าด้วย ดีใจดีใจ
สร้างหัวใจด้วยมือคุณ
สร้างหัวใจด้วยมือคุณ
อย่างนี้ไง
เฮ้ยนี่ไงได้นะอุ้ยได้ตัวเราเลย เห็นไหม
เมื่อกี้น่าจะถ่ายไม่ทันนะฉันเดาว่าขอมาอีกทีหนึ่งได้ไหมนะ
ออกไปแล้วออกไปแล้ว
ค้างไว้ค้างไว้ค้างไว้
เออเอาละเอาละ
ลองลองขอ
ต้องต้องการอะไรนะ
เปล่าอยากลองดู
เฮ้ยอันนี้ดีนะ
เอ้ยไออันนี้ไออันที่แบบลั่นๆใช่ไหม
เออ
ลั่นอะ
อุ้ยอันลั่นเอ้าทุกคนอันลั่นน่ารักมากอันลั่นน่ารักมาก
ดีเฉย
feel แบบอะไรปะ
เดี๋ยวอะไรพูด การบางแสง
อยู่ร้าน อยู่ร้านอาหารแล้วแบบมีคนมาถ่ายแล้วแบบว่า
เฮ้ยกูลุ้นมากเลยเมื่อกี้นึกว่าจะพูดว่า
เมื่อกี้คาดคาดหวังของความประทับใจ
คาดหวังมากว่ามันประทับใจแบบ feel เหมือนแบบ
เฮ้ยเหมือนแฟนกัน
เหมือนแฟนกันเลยอะไรเงี้ยกูลุ้นอยู่ในหัวเลย
ทำไมไม่พูด
เหมือนร้านอาหาร
อย่างวะ
ขอขอกดเป็นภาษาอังกฤษหน่อย
งง
International fan อยาก
อ่ะไม่ใช่กูแล้วที่พูด
อ่ะพี่ก้าว
อ่ะพี่การ ขอกดแบบ
มึงไปเรียนเมืองเมืองนอกเมือง
เฮ้ย เฮ้ยมีอะไรวะเมื่อกี้
เมื่อกี้มันผมขาว
ไม่ใช่ มันคือเวลเปล่า
เวลเวล
อ๋อเหรอนึกว่าผมขาวรู้ผมขาว
The international fans uh, will be will be
เวล
เมืองเมือง
นี่ for the Polaroid
Okay.
photo.
You guys, international fans, will have this campaigns where you guys can get the, all the Polaroid photos that we have took today. And <clears throat> here's some examples.
ใครจะไปรู้นะฮะว่ารูปใบนี้อาจจะส่งไปจากจากไทยไปเคนยา
โอเค เออ Okay, it's very simple. You guys just dance and do the challenge. Hashtag เต้นกันครับ up to you. This one, this hashtag. Okay.
ให้เขา copy ไปเพจ
Anything, anything, anything you guys, you guys, you guys want. You guys can create it. You guys can create it as it as you guys wish.
อ๋อมันกลับด้าน
Okay?
ไอ้บ้านั่งมาชั่วโมงนึง
มึงในกล้องมันกลับลองดู
ไม่ได้มองเลยไอ้ในกล้องเราก็ไม่เห็น
อืม
ก็คือเมื่อกี้ครบแล้วใช่ไหมห้าอันที่เขาถ่ายคู่กัน
อ่าใช่
ครบแล้วเหรอ
ครบแล้ว
ครบแล้ว
ยัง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 ไม่ครบนะ
อ๋อเออยังไม่ครบ
ยังไม่ครบ
ถ่ายกันเป็นสาย
เออถ่าย
เฮ้ย เอส ที เอ็ม Deal
ไวมาก
เดี๋ยวเปิดก่อน
เฮ้ยเขาอยากแอบจับมือกันด้วยเออเห็นด้วยเออเออ
International fan อยากได้ act ยังไงไหมอ่ะพี่พี่อาถามหน่อย
International fans เอ่อต้องบอกว่าอะไร how how would how would you guys how you guys would like us to do for the last to post for the last photos เป็นไงอะ
เดี๋ยวมันเปิดอยู่ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
ใช่
อ่า
เหงื่อแตกเหรอ
ฮักฮัก
ฮักเหรอฮักฮัก
ฮะ
ฮักเป็นตัวเขียว
ใช่นั่นคือฮัก
ว้าย
ไปหลังอีกแล้วแตกมันไม่ถึง
อ๋อ
มันต้องเลเวลเดียวกัน
พี่ก้าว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 ซบไหล่พี่อัพได้ไหมพี่ก้าวซบพี่ก้าวซบไหล่พี่อัพได้ไหม
ผมซบเหรอ
เออซบได้ไหมเรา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 ดูเป็นคนอ่อนแรงบ้างได้ไหมอะงอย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 มีมีคนบอกว่าเปิดกล้องยังคะไม่ใช่ได้เปิดกล้องยังคะ
เราขึ้นไปไลฟ์กันข้างบนสองคนมา
เฮ้ย เฮ้ย แล้วไปชวนสองคนได้ไง
ขอขอดูด้วยได้ไหมคะขอขอไหว้แล้วค่ะขอดูด้วย
ไม่เกรงใจพวกพี่
ขอเอางี้พี่สัญญาว่าพี่จะไม่รบกวนเลยค่ะ
เกรงใจอะไร
เอ้ย
เฮ้ย
โอเค
มันมันถึงเวลาแล้วเหรอ
เวลาแล้วเราไลฟ์มาชั่วโมงกว่าแล้ว
เดี๋ยวก่อนนะ
เฮ้ยแต่ว่าเราได้ได้ตามยอดไง
เฮ้ยเราได้
หนึ่งจุดหนึ่ง M
เฮ้ย ไม่ธรรมดา
ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ
จำกัดเวลาด้วย
ขออีกแก้ขออีกรูปหนึ่งพี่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 การถ่ายให้เร็ว ยืดยืดยืดแก้มเร็วยืด
ยืดแก้มดึงแก้มหน่อย
แก้มมานี่ทำหนัด
เฮ้ย
เฮ้ยแต่แต่เราแต่แต่เราบอกก่อนว่ารูปที่เราจะส่งไปให้ที่เป็นของรางวัลเราจะ random นะครับ
แต่ต้องเท่ากับกับอ้าว
random ยังไง เราจะเขียนร้านรายชื่อแล้วก็
เราก็จะโยนกันไปปุยเหมือนแบบรับจลากจับฉลากครับอันเดบ้าเหรอ
นี่นี่นี่ยืดยืดยืด
ไม่ก็เราก็ต้องบอกกติกาให้มันใสสะอาด
ไม่ก็เดี๋ยวเราเราจะคัดเลือกเดี๋ยวเราจะให้สองคนนี้แหละเขาเป็นคนเลือกสำหรับแคมเปญนี้แล้วเขาจะเลือกให้ใคร ก็แล้วแต่บุญแต่กรรมนะคะ ตื่นเช้าไปใส่บาตรค่ะ
สองมือ
สองมือแล้วมานั่งนี่มานั่งนี่มันก็ไม่เห็นหน้าดิ
ไม่เห็นหน้าดิ
มานั่งนี่นี่ มึงต้องอยู่ข้างบน
อ่ะ
หนูต้องอยู่ข้างบนสิลูก
หนูหนู
หนู
หนูอยู่ข้างบน
ยังไงลูกแล้วหนูแล้วหนูก็ยืดอย่างนี้ไงเออ
ใครหนูใครแมววะเนี่ย
เออ
พี่อัพหน้าไม่จอยเลยค่ะ
อุ้ย
ก็หันไปเห็นพี่หรือเปล่า
อุ้ยอุ้ย
อุ้ยมันเกินไปไหม
ก้าวก้าวถ้าก้าวจะเกลียดพี่ก้าวเขาพูดออกมาตรงๆก้าวก้าวด่าก้าวด่าพี่มา
อ้ำงอนแล้วเนี่ย
มันอายมันอายพี่ไง
อ่ะเต้นก่อนปิดแล้ว
อ่าเดี๋ยวเราเข้าสู่เข้าสู่ช่วงสุดท้ายของการไลฟ์ในวันนี้แล้วนะครับ
ขอบคุณทุกคนมากๆที่ติดตามกันมาตลอดชั่วโมงกว่าๆของเรานะครับผม
ครับ
กับ TikTok ครั้งที่ สอง ตอนแขกรับเชิญ ก็มีแขกมาร่วมกันเยอะมาก โอ้ยแล้วมีพี่อาร์ตด้วยมีพี่อาร์ตด้วยนี่
เอ้
มาแขกรับเชิญวันนี้
พี่อาร์ตเข้าไม่หมด
เออไม่เป็นไรอยู่อย่างนี้ก็ได้
แล้วก็มีพี่ก้าวด้วยนะครับ
เออ
เดี๋ยวก่อนอะไร
ซึ่งซึ่งเดี๋ยวเราเจอกันครั้งหน้านะครับเสาร์หน้าคือแอบ spoil นิดนึงก่อนว่าเราแจกของหนักมาก
หนักมาก
หนักมากเราจะแจกก้อนอิฐเราจะแจกเหล็ก เราจะแจกไม้หน้าสามออกมาตีมึงอะมึงต้องการอะไร
แต่ของหนักจริงหนักมาก นี่ไงของหนักครับผมก็อย่าลืมนะฮะ ไปกดไลค์กดแชร์เพลง UpToYou นะครับผม แล้วก็อย่าลืมไปเล่น TikTok Challenge Hashtag เต้นกันครับ UpToYou กันด้วยนะครับกำลังรอดูอยู่ Create ได้เลยยังไงก็ได้นะฮะ แล้ววันนี้เราจะลาไปด้วยท่าเต้นสดใส เพราะพี่อาร์ตซ้อมแล้ว พี่การซ้อมแล้ว พี่ก้าวซ้อมแล้ว
ถ้าเต้นแยกส่วน
มีมีพี่เฟิร์สด้วยนะ
เฮ้ยมีพี่เฟิร์สพี่เฟิร์สมาเต้นนะ
เฮ้ย พี่เฟิร์สข้างหน้าเลยพี่เฟิร์สข้างหน้า
เฟิร์สคือ
ไม่ได้เลยคนนี้ฮอตมากไลฟ์ครั้งก่อนฮอตมากฮอตมาก
มึงมึงอะไรต่อตุ่มกี้
เออนะ
เฮ้ยโอเคได้
เดี๋ยวลาลาลากันเป็นเพลงนี้นะครับ
ก็คงต้อง up to you
คุณนะ
โดนด้วยเหรอขอโทษ
แล้วเจอกันที่หน้าครับ